สรุปข่าว ศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาคดีนายกแพทองธาร ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดนัดประชุมตุลาการในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาคำร้องถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี หลังเกิดกรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกไทย กับสมเด็จฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าอาจมีลักษณะละเมิดอำนาจอธิปไตย และเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญ คำร้องดังกล่าวนำโดยกลุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาจำนวนรวม สามสิบหก คน ซึ่งเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า นายกแพทองธารสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บ ห้า ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ เจ็ด พร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างการพิจารณาคดี ตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง การประชุมของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ถือเป็นวาระเร่งด่วนและสำคัญ เพราะผลการพิจารณาในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม จะนำไปสู่ สาม แนวทาง คือ หนึ่ง ศาลไม่รับคำร้อง นายกยังคงดำรงตำแหน่งต่อไป สอง ศาลรับคำร้องแต่ไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ นายกทำหน้าที่ได้ตามปกติจนกว่าคดีจะสิ้นสุด สาม ศาลรับคำร้องและสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ต้องมีการแต่งตั้งรักษาการนายกรัฐมนตรีชั่วคราว ประเด็นนี้ส่งผลกระทบทั้งในทางการเมือง เศรษฐกิจ และความเชื่อมั่นของประชาชน รวมถึงสายตานานาชาติที่จับตามองสถานการณ์การเมืองของไทยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้ ผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนและประชาชนอย่างมาก และจะเป็นตัวชี้ขาดอนาคตทาง